บุกห้องทำงานแฟนนะคะ ไม่รู้ว่าแม่งซ่อนอะไรไว้ เธอทำโปรเจกต์อะไรอยู่
หาดิ ได้ inspiration มาจากเธอเว้ยเวลาเป็นเมนอะเออ
แม่งติดว่ะ
ไม่ขอฉันก็จะทำให้
ฉันก็จะทำให้อะไรของที่รักได้มีแต่ตุ๊กตากับยูนิคอร์นนี่คือห้องหนุ่มน้อย
นี่คือห้อง walk in closet ค่ะใช่ครับเอ้ย
อุ๊ย มีอะไรอะแบรนด์ของใครอะโคตรรักน้อยหน่าเดี๋ยวก่อนใครคือน้อยหน่า
บอกความจริงที่เก็บอยู่ในใจของเธอ
ได้โปรดไม่เหมือนเลยอะ
เออเดี๋ยวมัน original จริงๆขอบคุณนะที่เธอร้องให้อ่ะ จริง
ANO Alert คือเนกับโนตเนี่ยยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่วันเนี้ยเนแอบมาหาโนตลองบุกดูดิแบบไม่ได้ทันตั้งตัว ดูซิว่าตอนเนี้ยเขาทำอะไรอยู่นะคะ ขณะนี้ก็เวลาทุ่มอุ๊ย ฮัลโหล
ๆเฮ้ยไฮ
ไฮเธอต้องมีไฟอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ดิเพราะว่าเวลาดึกๆแล้วมันมืดเกินไปเงี้ย
วันนี้ขอบุกห้องทำงานหน่อยนะคะ
ต้องได้สิคะหาดิ
เธอทำโปรเจกต์อะไรอยู่
อันนี้ทำเพลงตัวเองอยู่ได้ inspiration มาจากเธอเว้ยเวลาเป็นเมนอะ
บ้า
จริงๆเราจะตั้งชื่อเพลงนี้ว่า PMS เวลาแบบเธอเป็นเมนเธอกำลังอารมณ์เสียก่อนเป็นเมนอย่างเงี้ย
หงุดหงิดโวยวายอยากจะด่าคนขึ้นมาก็ด่าได้
เฮ้ยเราขอฟังนิดนึงได้ปะ
เรายังร้องไม่ค่อยดีอ่ะ
ขอท่อนเดียวท่อนเดียวท่อนเดียว
ทำไมวันนี้ท้องฟ้าช่างมืดมนมีแต่เรื่องเครียดเครียดให้กังวล
เป็น PMS มันเครียดเหรอ
ใช่เป็น PMS มันจะไม่มีเหตุผลทุกอย่างมันแย่ไปหมดจะมีข้ออ้างได้ว่าแบบที่ฉันทำไปอ่ะมันไม่ใช่เพราะว่าฉันผิดนะมันเป็นเพราะว่า PMS เนี่ยแหละมันทำให้ฉันกลายเป็นคนไม่ดี
เฮ้ย นี่มันเพลงด่าวะ
ไม่ใช่เพลงด่ามันเป็นเพลงช่วยอธิบายว่าจริงๆแล้วว่าคนมันก็มีอารมณ์ที่แบบว่าป่วยๆอยู่ก็ได้ช่วงนั้น
ไหนขอท่อนฮุกนิดนึงค่ะ
นี่ค่ะ
อาการรู้สึกป่วยๆเพราะว่าห่วยๆแต่เธอเข้าใจช่วยรุ่มมารวยรู้สึกป่วยๆเพราะชีวิตเองสวยทำให้สมองตอนนี้ทำงานไม่เต็มหน่วย
เฮ้ยดีอ่ะ
อาการรวมๆเข้าใจป่ะเออ
เธอแม่งติดว่ะโอเคเราจะเริ่มรื้อแล้วนะ อันนี้คืออะไรคะ พระทันใจ เทพทันใจ
ใช่อันนี้เทพทันใจ
นี่เป็น painting คุณ เป็นแนวไหนคะ art ของคุณโน้ตฮะ
แนว abstract ครับ stroke เยอะ
โอ้ยอันนี้คืองานได้รางวัลต่างๆ โอ้ยคุณย่า คุณย่า
ๆย่าแล้วคุณปู่แล้วก็พระของคุณปู่อันนี้
โอ้นี่คุณปู่ แล้วก็พระของคุณปู่ แล้วตรงนี้เธอไม่มีแบบลิ้นชักอะไรเลยเหรอ
ไม่มีเราชอบให้ทุกอย่างเห็นเพราะว่าอะไรก็ตามนะที่แบบมีลิ้นชักเราจะไม่เปิดใช้
โอ้โหเธอจะมีฟิกกี่อัน
ปีก็ต้องมีหลายอันเพื่อหลาย category ในการใช้ใช่ไหมแต่ว่าเอาจริงๆใช้อยู่ไม่กี่อันหรอกใช้อันที่เป็นหน้าตัวเองเนี่ยแหละแล้วเนี่ยว่า
อันนี้ฉันว่ ดอุ๊ยอันนี้น่ารักมากเลยอะเป็นสีฟ้าชมพู
ใช่ มันเป็นชมพูนมแล้วก็ฟ้านมด้วยนะ
ชมพูนมกับฟ้านมนี่นะ
ใช่เราจะเสียงสองอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่
เนี่ยอย่างถ้าเกิดเล่นกับเบสอย่างเงี้ยมันก็จะมี pick ที่เป็นขน
อันนี้คือเบสเหรอ
จริงๆมันเอาไว้สำหรับอูคูเลเล่แต่ว่าเราซื้อมาใช้เพราะว่ามันทำให้รู้สึกเหมือนใช้นิ้วจริงๆเล่นอ่ะ
เฮ้ยเธอยังมีแอบอีกเหรอมีกี่ตัวเนี่ย
นี่น้อยแล้วนะ
จริงเหรอใช้หมดป้าถามจริง
ไม่ใช้หรอกอยู่ตรงนี้
อ่ะตรงนี้คือโต๊ะทำงานโซนเก่าของเธอเหรอที่จะไปวาดรูป
ไอเดียแรกก็คือว่าอยากให้เนะมานั่งวาดรูปตรงนี้เนี่ยมีแบบว่า painting มีอุปกรณ์สีเสือนี่มีสีอโนะรอให้เนะในภาพความเป็นจริงคือเนะไม่มาเพราะว่าเสียงเพลงอ่ะแม่งน่ารำคาญ <laughs> ล่อสาวมาไม่ได้
คือเนจะบอกนะคะว่าเวลาโน้ตทำเพลงเนี่ยนักดนตรีเขาจะมีเสียงแบบแต๊กแต๊กแต๊กคืออะไรเนาะ
เขาเรียกว่า metronome
จริงเหรอแล้วมันจะแบบปวดประสาทมากถ้าเกิดกำลังวาดรูปอยู่แม่งคิดไม่ออกเลยต่อไปนะคะอุ้ยฉันเจอรูปของฉันเองนี่ตั้งแต่ปีแรกเลยปะวันเกิดเธออันเนี้ย
ใช่อันนี้ปีแรก
สังเกตเห็นความเจริญเติบโตของลายเส้นอโนะเหมือนกันเนาะเมื่อก่อนเขาจะเป็นเส้นแบบเนี้ยแล้วสีก็จะน้อยหน่อย
ใช่ แล้วเธอสังเกตไหมว่าในนั้นอ่ะมีตัว character อโนะ original version อยู่
ใช่มาจากหัวใจก่อนอุ้ยขอดูชั้นนี้ของเธอหน่อยนะคะเอาจริงๆเธอเก็บของที่สาวให้อื่นๆได้เลยอ่ะเพราะว่าเราไม่มีทางรู้ว่าอันไหนมาจากแฟนคลับหรืออันไหนมาจากแฟนเก่าเธอ
มันมีตัวจากแฟนคลับเนี่ยแหละ
อ่ะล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 ่ะอุ้ยขอดูอันนี้หน่อยอันนี้น่ารักไหนเธอคนไหน
เออเคยใช้ นี่อย่าสงสัยนะครับว่านี่ไปอยู่ที่โรงเรียนจีนที่ไหนไม่ใช่นะฮะนี่ที่อังกฤษนะฮะแต่ว่าพอดีนี้ทีมแบดมินตันก็เลยจะเป็นคนเอเชียเยอะหน่อย
โอ้ทีมแบดมินตันแล้วที่เธอถืออยู่อะไรคะ
อ่า ที่นี้ทีมรักบี้
ไหนอันนี้ทีมรักบี้เธอเป็นนักกีฬาเหรอเธออยู่นี่ใช่ไหมแล้วอันนี้ใครฮอตสุด
อ่า ใช่ อยู่นี่ ก็ต้องไอ้เนี่ยแฮร์รี่เนี่ยเป็นมือเบสวงเราตอนนั้น
งั้นเธอก็ได้อยู่กับแก๊งหนุ่มฮอตนะดิ
ใช่เอ้าเราก็เป็นคนหล่อนะ <laughs> ตอนเด็กๆก็ฮอตอยู่นะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นโซนข้างหลังนี่เป็นปีแรกที่เนทำเซอร์ไพรส์โนตเหมือนกัน
เผาๆครับเนะนะมาเซอร์ไพรส์แบบตกใจมากเพราะเป็นปีแรกใช่ไหม anniversary แล้วก็แปะสติกเกอร์เนี่ยทั้งกำแพงเลยสวยงามหยดย้อยมากแล้วมาถึงปุ๊บเราก็แบบถ่ายรูปอะไรกันเรียบร้อยอลังการอยากเก็บไว้สักแป๊บหนึ่งผ่านมาประมาณอาทิตย์กว่าเริ่มแกะเว้ยเชี่ยแม่งลอกทั้งกำแพงเราเลยต้องเอาภาพนี้เนี่ยมาแปะไว้เพราะข้างหลังเนี่ยแม่งอย่างเละอะ
สิ่งที่น่าสงสารก็คือทุกครั้งที่โนตอะต้องคุยงานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วหันไปข้างหลังอะก็จะเป็น Happy One Year Anniversary ตลอด
อ๋อใช่แล้วไม่เคยอัปเดตด้วยนะไม่เอาตัวเลขมาเปลี่ยน
ไม่อัปเดตไม่ว่า second year third year no
แต่เราชอบนะแต่เราชอบ
แล้วช่วงนี้บีทำงานอะไรอยู่บ้าง
ทำเพลงเนี่ยแหละเป็นหลักแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เล่นคอนเสิร์ตไงเพราะว่าโควิดอะไรก็ตามมันก็เลยทำให้เราพยายามรับเบื้องหลังมากขึ้นแล้วก็อาจจะทำศิลปินคนอื่นด้วยบางคนอะไรอย่างนี้
อ๋อจริงๆแล้วนนท์นะคะแอบทำพวกน้องไอดอลด้วยแต่ว่ายังเป็น confidential เป็นความลับแล้วเขาก็จะมีแบบเด็กน่ารักน่ารักอยู่ในกำมือทั้งชายและหญิงเต็มเลย
Confidential ใช่ รอดูกันแต่ว่าเราว่ามันก็เป็นอะไรที่เราตื่นเต้นเหมือนกันนะอันเนี้ยเพราะว่าไม่เคยทำอ่ะ
เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้ของนนท์เหมือนกันนะเพราะว่าเราได้ฟังเพลงที่เขาเลือกมา แล้วเหมือนความ challenge คือมีฟังดนตรีมีแบบลองคิดคำลองถามเนะว่าจริตผู้หญิง feel ประมาณเนี้ยจะต้องเป็นเพลงประมาณไหน
เปิดเพลงให้เนะอ่ะจะรู้ว่าเพลงเนี้ยมันอยากเต้นหรือไม่อยากเต้นอ่ะเราแค่เปิดขึ้นมาเลยแล้วเนะมันจะเริ่มแบบ หรือว่าแบบรู้สึกแบบ แก่อะแบบโหนี่อะไรเนี่ยเพลงยุค2000เหรอเนี่ยจะพูดขึ้นมาเลยจะไม่ต้องขอความคิดเห็นไม่ขอฉันก็จะทำให้
ฉันก็จะทำให้เวลาเธอคิดงานไม่ออกเธอมีเทคนิคยังไงคะ
หยุดคิดหยุดเครียดแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ทำไม่ค่อยได้หรอกแล้วเวลาแบบบางทีนะเราเครียดใช่ป่ะเราก็จะเริ่มแบบว่าเหงื่อออกมีแบบว่าคันแล้วก็ถ้าเครียดหนักๆนะเนี่ยเขาจะรู้เลย
ใช่
เนี่ยเขาจะรู้ว่ามึงเครียดแล้วก็คือเป็นอะไรเนี่ย
เราเป็นเสียงที่คอจนเหมือนมีรอยดูดเครียดจนมือ
เช่นอย่างนี้เป็นต้น ยังมีอยู่ป่ะ
เนี่ยมันชอบเป็นรอยแล้วบางทีอักเสบจนแบบรอยดำรอยอะไรแล้วบางทีขึ้นมา3เม็ดติดกันก็มีขอดูหลังเธอหน่อยเนี่ยนดจะมีแบบ
สิวแบบแผลเป็นเยอะแล้วเราเป็นคนออกกำลังกายด้วยข้างหลังเนี่ยเราว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เครียดออกกำลังกายเสร็จปุ๊บตอนที่แบบว่า cool down อะเหงื่อออกอยู่อะเราจะชอบแบบแอบมานั่งเล่นกีตาร์หรือแอบมาทำงานต่อโดยที่ยังไม่อาบน้ำเลยแล้วมันทำให้แบบมีสิวขึ้นน่ะแล้วเนะช็อกตลอดเอ้ยทำไมมันมีมาโผล่อย่างงี้ทั้งๆที่จริงๆเป็นคนที่หน้าค่อนข้างจะไม่มีสิว
หน้าเธอมันใสมากเลยเธอไม่เคยมีสิวคือหน้าเราเกลียดเธอวะ
คือคนไม่คิดว่าเราจะเป็นผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องสิวเว้ยมันจะงงมากผิวมันไม่เลือกขึ้นที่หน้ามันเลือกขึ้นเนี่ยตามคอตามหลัง
แต่ว่าช่วงนี้เธอดูไม่เครียดเยอะหรอทำไมเธอมีนี่น้อย
อ๋อเราเจอของดีใหม่เว้ยจริงๆ
เธอได้นะมีของดีใหม่เวอร์อะไร
เออใช่ เธอไม่ค่อยมาบ้านเราช่วงหลังๆเธอไม่รู้หรอกมานี่มานี่มา
อุ้ยบุกทุกโซนเลยค่ะ เฮ้ยเธอรกมาก
อย่า ถือว่าไม่รกแล้วนี่จัดแล้วนะ
เธอรกมากที่รักอะไรของที่รักได้มีแต่ตุ๊กตากับยูนิคอร์น
นี่คือแบบเรา
นี่คือดีแล้ว
ทำความสะอาดแล้วใช่
ฮัลโหล
นี่ไงของดีที่เราบอกเมื่อกี้ก็คือ Perry's Anti Acne Gel นะครับ
เดี๋ยวนี้เธอมันแบบ next level แล้วนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้สาซื้อที่แต้มสิวแล้วหรอคะ
มันเป็นยาแต้มสิวไงแล้วเขาใช้แล้วมัน work จริงๆเว้ย
แล้วอันนี้คืออะไรก่อนคือเขาบอกให้ซื้อ2อันเธอต้องซื้อ2อันใช่ปะ
ของ Perry เขาเนี่ย ไม่เขาตอนแรกอะเห็นเขาโฆษณานี้อยู่เราก็เลยอยากลองใช้เสร็จปุ๊บไหนๆก็ไหนๆละขวดหนึ่งไม่ได้แพงมากราคาดีก็เลยซื้อลองใช้อันนี้ก็ดีมากอัน cleanser เนี่ย
เรารู้ว่าทำไมเธอซื้อเพราะเขียนว่าสำหรับผิวหน้ามันแล้วเธอเป็นคนผิวหน้ามัน
ทำไม ใช่ แล้วเราหน้ามันจัดโคตรๆแค่2อันนี้มันไม่พอเราเลยซื้อมาเผื่อเธอด้วยเห็นไหม
เราเห็นแล้วแต่ว่าถามก่อนเธอมีแฟนแค่เราคนเดียวทำไมเธอมีอีกชุดหนึ่ง
ก็เผื่อๆไว้เผื่อว่าเธออยากจะได้ไปอันนึงเสร็จแล้วก็แบบว่าไปวางที่ห้องนู้นห้องนี้เดี๋ยวก็ต้องมาเอาใหม่เอาจริงใช้แป๊บเดียวก็อาจจะหมดได้ละเราไม่ได้จะ cleanser เนี่ยแค่ที่หน้าไงคนเขาจะเข้าใจว่าแค่ที่หน้าใช่ไหมแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเรามีสิวที่คอด้วยก็ต้องใช้ที่คอด้วยแล้วอีกเรื่องปัญหานึงคือเรามีสิวที่หลังอีกเราก็จะต้องทาหลังด้วย
อ๋อ ใช่ คือจากที่ทุกคนรู้นะคะเนะเนี่ยเป็นคนผิวแพ้ง่ายเราก็จะใช้เครื่องสำอางแบบเวชสำอางมาตลอดอยู่แล้วทีเนี้ย Perry เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบเอาจริงๆโด่งดังมากเดี๋ยวมาดูเจลข้างในกันนะคะข้างในเขาก็คือไม่มีกลิ่นเป็นเจลใสๆนะคะเนี่ยบล็อกเกอร์เขาทำกันอย่างนี้ที่รักดูป้องมือเราก็บีบออกมาเท่าเหรียญ10ทาทาถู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 
เขาจะไม่มีกลิ่น
อย่างที่นดบอกถ้าใครมีสิวที่หลังที่คอคือ basically เธอเอาไปอาบน้ำเลยแค่ช่วงเย็น
ใช่ก็คือเนี่ยเอาไปอยู่ในห้อง shower เลยเพราะว่าต้องถูหลังไง
แบบไหนที่รักลองล้างหน้าให้ดูหน่อยสิคะ
ได้ค่ะโชว์อันนี้ด้วยได้ไหมนี่
ว้าว
นี่ตรงหน้าผากปุ๊บแต่เราก็ยังอย่าลืมที่คอนะฮะ
ตั้งแต่เธอใช้มากี่อาทิตย์ละ
เราใช้มาประมาณ2 สัปดาห์เองนะจริงๆแล้วอะไม่ต้องใช้เวลานานมันก็ดีขึ้นละพอล้างเสร็จก็ใส่ตัวแต้มสิวเลยเราชอบความรู้สึกที่มันแบบไม่แห้งตึงแต่มันก็ไม่ได้มันอะนึกออกปะ
หรอ เรานึกออกเคยทำให้เราอยากลองล้างด้วยเลยอ่ะไหนลองดูส่วนผสมของเขานะคะคือเขาจะเป็น
อืม
7 chemical free เลยคือจะไม่มีสบู่ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนและไม่มีสารต่างๆที่เหมือนทำให้เกิดฟองเพราะฉะนั้นผิวแพ้ง่ายใช้ได้ผิวเป็นสิวใช้ได้ควบคุมความมันดีขอบคุณมากฉันอยากลองเหลือเกินเขาบอกได้เลยนะคะว่าอันนี้ reduce cause of acne แล้วก็ใช้คู่กันกับตัวนี้ anti acne gel
ใช้ง่ายด้วยนะเพราะว่าเธอแค่ต้องทาไว้อะ24 ชั่วโมง
เธอหน้าใสมาก
หน้าใสไม่พอก็ต้องทานี่ต่อค่ะนี่
อาบีเออร์อา
แต่อย่างตอนนี้เรามีสิวตรงนี้ใช่ไหม มันก็ช่วยให้ไอ้รอยดำรอยแดงที่ตอนแรกมันจะแดงอยู่เนี่ยค่อยๆเหมือนแบบหายไปเป็นสะเก็ด
โอ้ยหัวสิวหลุดได้ง่ายเลยมาเดี๋ยวเราทาข้างหลังให้เสื้อเธอนี่แบบ
ใช่ ใช่
flexible for me มาก เฮ้ยแต่เอาจริงเธอคอเคออ่ะดีขึ้นเยอะมากอ่ะ
Thank you
ปกติสาบานเลยนะคะว่านดมีมากกว่า1อันฉันรู้แล้วว่าอันเนี้ยนวัตกรรมของ
อัน
Purely นะคะที่เขาเป๊ะปังมากเพราะเขามี Anaxelic ค่ะที่เป็นนวัตกรรมที่เป็นเอกลักษณ์มากสำหรับเขาคือทำให้ช่วยกำจัดสิวครบวงจรปะฉันขอเอากลับบ้านแต่ก่อนกลับบ้านฉันขอตรวจเช็คทุกซอกทุกมุมของห้องเธอต่อก่อนนี่คือห้องหนุ่มน้อย
นี่คือห้อง walk in closet ค่ะ มันเคยแบ่งโซนนะว่าตรงนี้คือเสื้อเชิ้ตแขนสั้นทั้งหมด แล้วก็ต้องเรียงสีอะไรทุกอย่าง แต่พอตอนนี้ผ่านมาเป็นเวลาเกือบ10 ปี แม่งมั่วไปหมดแล้วตอนเนี้ยก็คือเนี่ยแหละ ตรงนี้คือเสื้อเชิ้ตแขนยาวแค่นั้นแหละไม่ต้องเรียงสี นี่คือเสื้อสูทตรงนี้จะเก็บเหมือนไอ้พวกไปเมืองนอกแล้วก็ชุดนอนอะไรอย่างงี้
เสื้อยืด
เสื้อยืดสีดำอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็นี่ชุดนอน
ไหนอันไหนมีอะไรที่เราขโมยได้บ้างเธอเป็นคนน่ารักเนาะเอ้ยเราชอบอะไรแบบนี้น่ารักวิก็มีเสื้อ
เนี่ยเสื้อเชิ้ตเธอชอบพวกอย่างงี้
Monster Skin อยู่เต็มอุ้ย
ใช่ค่ะเอ้ย
หมีอะไรอะเกือบแล้วมึงนึกว่าหมีอะไรนึกว่าใครค่ะ
อันนี้ขโมยมาจากเธอไงตอนช่วง
ใช
Chip and Dale
่
ชิปแอนเดลเลยสองพี่น้องได้ของได้ของ
เดลเป็นสองพี่น้องได้ของได้ของโอเคตอนเราว่าตรงเนี้ยเป็นโซนที่เราชอบที่สุดเพราะว่ามันคือเสื้อเหมือน windbreaker ปะเป็นเสื้อที่เธอทำ
ใช่ ส่วนใหญ่เออเป็นพวกเสื้อที่เราทำเราก็เลยจะมาแขวนตรงนี้แล้วก็ใส่เล่น jumper
เฮ้ยน่ารักอะโน ต
น่ารักมาก
เนี่ยแล้วก็อะไรของเธออะ
จริงๆเนี่ยก็ชอบมารื้อเอาเสื้อผ้าไปใส่นะเวลาแบบไม่มีอะไรใหม่ๆอ่ะในตู้ตัวเอง
บางทีเนชอบแบบอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะของผู้ชายอะแล้วบางทีเราใส่กับอะไรใหญ่ๆอะมันยูนิเซ็กซ์นะ
กางเกงยูกินะเว้ยรู้จักยูกิไหม
น่ารักอะกางเกงยูกิกับเสื้อแบบเนี้ยเนี่ยดูดิแค่นี้ก็เป็นเด็กแนวแล้วอะเราก็แบบใส่กับผ้าใบอะว่าปะมาดูขอดูโซนนี้หน่อยค่ะคุณนทค่ะนี่ปกติเธอก็คือตัดรอเอาไว้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วค่อยไปแปะโซนหมวกมีอุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะขอขโมยเลยได้ปะ
แปะแล้วก็ไม่ได้ ไม่ต้องขโมยจะมันเป็นของเธอเองก็แหละจ้ะ
ของเราเหรอตอนไหน
ใช่ เธอซื้อที่จตุจักร
อันนี้ก็ของเราอันนี้ก็ของเราแต่เราไม่มีที่เก็บอุ๊ยแวนของใครอะ
ใช่ ก็ของเธออะ
โนต้า อะไร
เฮ้ยแย่แล้วสรุปก็คือโดนจับได้ว่าเราขโมยของเธอมาเยอะมาก
อะ อะไรเนี่ยอันนี้ของเรา
ๆเราตัดไปแล้วอันนั้นนะ sorry นะ
ทำไม
แขนหายไปแล้วเสื้อเธอมันถูกตัดไปเรียบร้อยแล้ว
เป็นแบบนี้อ่ะ
น่ารัก
ฉันจะดูว่าอันนี้มีอะไรให้ลืมบ้างเธอพร้อม
ในตู้เหรอ มีอะไรบ้างอะเราก็ เฮ้ย
เฮ้ยปนโนต
เฮ้ยเราหล่อเนาะ
เฮ้ยพูดนะ
หรือเราควรไว้ผมทรงนี้ดี
เงินของทุกสกุลชาติ
ซึ่งน่าจะแลกไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้
นะคะพาสปอร์ตโอเคนี่ลายมือเรานี่เป็นภาพวาดเหรอดูไม่ใช่เราเลยอะ
น่าจะแรกๆเลยอันเนี้ ย
My first year with you ขอฝากเนื้อฝาก้ตัวด้วยนะคะ
เอ ยนะคะไม่ใช่นะคะนะกะได้ป่ะ
นะคะ
เออยังใช้ศัพท์วัยรุ่นอยู่ตอนนั้น
ที่รัก I hope you like it นะคะเธอรู้ว่าเราชอบเขียนแต่เรายังไม่เคยเขียนให้เธอต่อจากนี้จะมีแต่เธอคนที่เราจะเขียนให้หัวใจยิ้มฮะโคตรรักน้อยหน่าเดี๋ยวก่อน
อาจจะอันนี้อันแรกไง ทำไมเธอต้องชื่อน้อยหน่า
ใครคือน้อยหน่า
เราเคยเรียกตัวเองกันว่าน้อยหน่าเหรอ
ทำไมเราเป็นน้อยหน่า
เธอมีหลายชื่อมากนะช่วงแรกๆว่า
ที่รักแล้วเราเขียนการ์ดให้เธอแค่ใบเดียวเองเหรอเป็นไปไม่ได้
เออ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเนื้อเพลง
อุ๊ยเนื้อเพลงอะไรอ่ะ
อยู่ในอัลบั้ม The First Single เป็นเพลงแรกในอัลบั้ม
หรอ
ใช่ชื่อเพลงกาลครั้งหนึ่งเนะเนะเธอมาดูอันนี้เนี่ยมันคือไกลแค่ไหนคือใกล้ไงก็ขึ้นอย่างนี้เหมือนกันมันจะไม่เหมือน original ไปเป๊ะเห็นปะ เพราะเธอลองร้องดูดิมันไม่ work นะอ่ะ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเราจะใกล้
คนดีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีบอกความจริงที่เก็บอยู่ในใจของเธอ
ได้โปรดไม่เหมือนเลยอ่ะ
เออเนี่ยมัน original จริงๆไงถึงบอก
บอกกับฉันให้รู้ทีสิ่งเหล่านั้นที่ทำไปมีความหมาย
มันไม่เคยมีใครร้องให้เราเลยนะเนี่ยทั้งก้อนอย่างเงี้ย
บ้า
เออเพราะว่าอันนี้คือตอนที่เขียนแล้วเนมก็ยังไม่เคยเห็นอันนี้ไง
จริงเหรอ
ใช่เนมจะไม่ได้ร้องอันนี้มันยังไม่จบอ่ะ
น่ารักอะเธอชอบไหมอ่ะ
ชอบเราเลยเก็บใส่กรอบนี้ไว้เลยไงขอบคุณนะที่เธอร้องให้อ่ะ จริง
เฮ้ยเธอเป็นคนน่ารักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ๆใช่ตอนเด็ก
เธอมันจะมุ้งจะมิ้งมากเลยนะ
ๆอันนี้โซนนี่ของเกี่ยวกับเกสเซอร์ แฟนคลับทำให
FC ให้้น่าร
หรือัก็ตอนไปขายเสื้อที่ญี่ปุ่น
ก น่ารักมีรูปเลิฟเนี่ยตอนแบบอุ้ยเธอก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
แค่อันนี้เป็นซิงเกิลแรกเหรอคะ
thank you ไม่ครับซิงเกิลที่7แล้วครับแต่ก็คือซิงเกิลไกลแค่ไหนคือใกล้ไงคนรู้จักจากซิงเกิลนี้ตรงนี้ก็มุมกีตาร์อีกมุม
เธอจะมีกีตาร์กี่ตัวนี่ทั้งหมดมีกี่ตัวแล้วเนี่ย
8ตัวตรงนี้9
โอ้โหมันมีสเปะสปะเต็มอุ้ยอันนี้ก็เป็นเราวาดเป็นปนดอายุ28ปีบริบูรณ์นะคะ
บริบูรณ์
มีตรงไหนให้รื้ออีกไหมคะท่าทางจะหมดแล้วมาดูสิ่งที่ปนดนับถือก็จะมีไอ้ไข่นะคะแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมบีมีไก่มาเพิ่มตอนไหน
เก็บไว้ดีๆใน อ๋อตอนช่วงถ่ายเพลงหวยเนี่ยแหละใน MV ก็จะมีเหมือนบูชาไก่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ศาลพระภูมิเราก็เลยขอมาบูชาไอ้ไข่ด้วยใช่นี่ก็คือเป็น
ขอเอามาบูชาไอ้ไข่
shelf ซีดีของเรา
อ๋อซีดีแบบวงอื่นๆนะหรอ
ใช่ก็ต้องเราฟังมาตอนแต่ตอนเด็กๆอะไรอย่างงี้
ที่เป็น inspire บี
ใช่มีแบบ Getsunova ยุคแรกด้วยนะ
เธอบอกเขาไปดิว่าจริงๆแล้วเธอมีบนบานเอาไว้ว่าเธอจะไม่มีทางซื้อซีดีอะไรคะ
อ๋อเราจะไม่ซื้อซีดีปลอม อันนี้ไม่ได้บนบานนะอันนี้ต้องบอกแต่ว่าเราแค่ไม่ได้อยากจะซื้อซีดีปลอมอะไรอย่างนี้เท่าไหร่เพื่อที่จะได้แบบให้เขาไม่มาล่วงลิขสิทธิ์เราเองเหมือนกันเพราะเราเองก็เขียนเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพยายามซื้อซีดีของจริงแล้วก็หนังด้วยโอ้นี่กับพี่เบิร์ดเพลงทำกับพี่เบิร์ดจริงๆตอนนี้ก็ทำเพลงพี่เบิร์ดอยู่เหมือนกันนะเพลงพิเศษ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจ อู้น่ารัก อุ้ยตอนนั้นเนดีใจมากเลยจำได้ว่าแบบได้เจอพี่เบิร์ดครั้งแรกเพราะเธอ
ใช่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรหมกเม็ดเราเลยสักนิดอันนี้กล่องเครื่องเพชรจะรอเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า
ไม่โอ้นี่กล่องนี่ไงช็อตที่คนญี่ปุ่นเขามาให้พวกเราอ่ะช็อตไว้กินแก้วสาเก
โอ้ยน่ารัก
เออเดี๋ยวเราเอาไปใช้กันนะ อุ้ยเจอรูปอีกแล้ว
รูปเดิมรูปนี้ is everywhere
รูปเดิมใช่ป่ะเออมีไม้กลองพี่ไปนี่ไม้กลอง signature พี่ไปเก็บไว้อย่างดีนะครับ
เก็บไว้เพื่ออีกหน่อย
เผื่อวันหนึ่งมันจะแพง
อ๋อ
ร้อยมันแพงอยู่นะไป
แต่เราตอนนี้เราขอรูปนี้นะเพราะว่ามันตามหลอกหลอนให้เราเอาไป
เออเรารู้สึกเหมือนกัน
ตอนนี้นะคะเนพยายามจะบุกทุกซอกทุกมุมของนทแล้วแต่ดูท่าทางนทไม่ได้มีอะไรหลงเหลือที่เป็นความลับเลยเพราะฉะนั้นผ่านแต่งงานได้ก็ได้
ได้ก็ได้ด้วยเหรอต้องได้ดิไม่ใช่ได้ก็ได้ว่า
โอเคโซนตรงนี้ทำไมเธอมีชื่อเรียกโซนอะไรไหมคะอันนี้
ตอนแบบว่าผ้าปริ้นที่เราซื้อจากตลาดที่อังกฤษตอนแบบกลับมาแรกๆจากอังกฤษอะมีความแบบคิดถึงความเป็นอังกฤษไงก็เลยกระแดะต้องเอาผ้าปริ้นมาใส่กรอบแล้วก็เนี่ยทำให้แบบเป็น
อ๋อ
wall
ทำให้เป็นวอลอังกฤษ
printing อะไรอย่างงี้เออนี่ก็ภาพวาดของปนดเองเหมือนกันครับอีกอันนึง
โซนภาพวาดปนดภาพนี้เป็นภาพที่น่ากลัวมากมากๆคือถ้าเราเปิดบ้านมาเราก็ตกใจอันนี้ไม่เท่าไหร่นะคะเราได้อยู่แต่เราชอบลายสโตกของเธอนะปนดมันสวยอะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคงั้นเราปล่อยให้เธอไปทำงานต่อแล้วค่ะไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ชนะ รอฟังเพลงใหม่ด้วยนะ
ตอนนี้จะฝากผลงานอะไรไหมคะ
อุ้ยมีหลายผลงานมากเลยฮะเดี๋ยวจะปล่อยไอ้เพลงป่วยๆ PMS ของเนะเนี่ยแหละ
หาได้ในช่อง
ช่องของ นต Getsunova Official อย่างเลยครับ
เย่แล้วก็งานของวงก็จะมีฟังได้ที่
แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มครับ search คำว่า Getsunova ฮะใครใช้อะไรก็ไป search ได้เลย
แล้วก็ฝาก ANO Alert ด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากให้เนกับนททำอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาตรงนี้เลยและอย่าลืมพวกเราทำบ้านอยู่ด้วยใครที่อยากจะเข้ามาเป็นสปอนหรือว่า barter อะไรก็ยินดีนะคะ
ยินดีรับมากๆครับมีใครอยากสปอนเซอร์แบบกระเบื้องสระว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ไหม อืม
โอเคไปแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณเพลลี่นะคะที่ทำให้โนตหน้าใสขึ้นบาย
ขอบคุณพี่อรี่ครับ